สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมเป็นผล test เมนบอร์ดนะผมเป็นเมนบอร์ด ASUS Prime นะผม Z270-P นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูรายละเอียดของบอร์ดนี้นะครับผม ก็จะมี RAM DDR4 4 สล็อตนะครับผม เนี่ยนะครับนี่เสียบเป็น Duo นะครับ A1 อยู่นะครับผม CPU ที่ใช้ test จะเป็น i3 Gen 7 นะครับ คือ Core i3 7100 นะครับผม ก็จะมี M.2 นะครับผม นี่นะครับเป็น2พอร์ตนะครับผม แล้วก็ PCIe 2 พอร์ตนะครับ ตอนนี้เสียบเป็น24 pin นะครับผม4บวก4เลี้ยง CPU นะครับ มาดูที่สายแลนนะครับเปิดติดนะครับผมเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ นี่ครับ เสียบเป็น SATA เข้า SSD นะครับเข้า Windows นะครับผม นี่ครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ นี่นะครับสินค้าเปิดติดปกตินะครับค้นหาด้วย CPU Z นะครับในหัวข้อ Mainboard นะครับผมเนี่ยครับจะเจอเป็น ASUS Prime Z270-P นะครับที่กล่าวมาข้างต้นนะครับผม มาดูส่วนของ RAM นะครับสล็อต RAM นี่นะครับ DDR4 16 GB ก็คือ8 8 1ตัวนะครับบวก2ตัวเป็น Duo นะครับเป็น16นะครับ นี่นะครับการ์ดจอที่ใช้อยู่ สินค้าก็เปิดติดปกตินะครับผม ผ่านครับ